สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันจ้าพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเพิ่งแล้วจ้า ปลาทูหัวปลาทูจ้ะหัวปลาทูเหลือจากเฮ็ดป่นเด้อจ้ะเด้อ ไอ้นี่ยายติ๋วป่นจ้ะ แต่ว่าบ่ได้แค่นี้ได้หลายอยู่จ้ะโตหนึ่งยายติ๋วก็ยังบ่ผสมน้ำยังบ่ปรุงจ้ะยายติ๋วก็ตักใส่ถุงแช่ไว้บ่ได้กินเทื่อหน้าค่อยนั่น อันนี้ฮ้อนจ้ะ อายห่วยๆเลยต้มจืดร้านก็เลยอุ่นให้มันร้อนๆจ้ะข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาเด้อมาเด้ออันนี้ปลาทูยายจะเอามาใจจ้ะผักก็มีถั่ว ที่เหลือกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละจ้ะโหระพาสลัดจ้ะ มาค่ะมา ลืมไปเก็บมะเขือหลังบ้านของหวานกับกล้วยหวีเดิมจ้ะหวีนี้50 บาทนะคะ จ้ะลูกใหญ่ๆเลยเป้งๆเลย มี11ลูกจ้ะ เด้อมากิน ป่นแซ่บๆน้ำยายนี่มา พริกดิบเด้อจ้ะ ถ้าบ่เผ็ดยายก็จะเอาพริกป่นใส่ลองๆก่อน ป่นใส่บักนาวเด้ออันนี้เด้อเป็นเฮ็ดคล้ายๆกึ่งป่นกึ่งแจ่วค่ะปลาทูป่นปลาทู พี่น้องแซ่บ คิดว่าพอดีละบ่เผ็ดหลาย พริกอีเอามาแต่ก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์นะยายติ๋วก็มาเฮ็ดเลยขั่วหอมขั่วกระเทียมใส่ จ้ะ มา ใส่หอมใส่กระเทียมหลายๆตำหยาบๆเด้อยายติ๋วมักตำหยาบๆมันค่อยได้ยำถึกหอมถึกนั่นจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อสุขุทุกคนจ้า แม่หวานน้องแอน สุรีนิยามมา สุผู้สุคนนี่ล่ะ ออกเผ็ดนัวเปรี้ยวเลยจ้ะ น้ำปลาร้าใส่ด้วย คนสายด่วนจ้ะ หัวพริกทอดปลาทูทอดเอาเด้อบ่ได้ต้มเด้อ น้ำปลาร้ายายตักน้ำปลาร้าดิบน่ะมาใส่ถ้วยแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่ <laughs> ใส่น้อยๆว่าบ่ได้เฮ็ดน้ำหลายจ้ะ ต้มจืดหมูสับจ้ะ เต้าหู้พร้อม ป้าเพิ่นเฮ็ดให้น้องภาพกินผักกาดขาว บ้านยายเฮ็ดกับข้าวบ่กะบ่เกณฑ์เด้อว่าประมาณอันนั้นเท่านั้นเท่านี้บ่เด้อจ้ะ ปรุงเสียมเจ้าของแซ่บเอาเลย เฮ็ดตามที่เคยกินจ้ะ นี่คือกันหมูสับใส่ผักกาดขาวก็เหลือจากอันกินซาบูเลยจ้ะ ต้นหอม แช่ตู้ไว้ มันซอยแล้วเนาะ หมูบดก็มี ละลายละลายใส่เลย <laughs> ยายมักกินหัวปลาทูเด้อ แมวบ้านยายบ่ได้กินดอกหัวปลาทูยายติ๋วกิน ช่วงนี้ยายก็อยากยากแด่เด้อค่ะเด้องานขาวดำก็หลายหลายต่อๆกันจ้ะ เริ่มก็สิไปฟังสวดอภิธรรมจ้ะ ยายใจดีดีย่านกลาง ผู้ใดน้อท่วงยาย กินข้าวจนจะเบิดละ ลืมขนม2 เม็ดบ้างอยู่ต่อหน้าที่นี่จ้ะ ลืม แม่บานอีกแม่บานอีกช่วงนี้ บ่ซั่นกับน้องนางเด้อ <laughs> น้องนาง นางเมืองเลย แม่กินขนมแล้วก็บอกแม่อย่ากินหลาย <laughs> ว่าแม่เป็นเบาหวาน มักกินหัวปลาทู สีแก้วนี่บ่เผ็ดเด้อจ้ะแก้วปลาทูนี่บ่เผ็ดแท้ๆ แต่ว่ารสชาตินี่เผ็ดค่ะ เพราะว่าพี่กินกับก๋วยเตี๋ยวเป็นพริกดิบ มันบ่แดง ที่แรกว่าจะแก้วกินได้ แล้วบอกเอาไว้กินหลายๆคาบนะ มีปลาทูตัวหนึ่ง ก็เลยป่นซะล่ะ ก็ต้มจืดให้หลานกินต้มจืดบ้านยายก็ง่ายๆเลยจ้ะ รสดีบ่ใส่ เอาข้าวนอกลงไปก้อนหนึ่งเกลือแค่นั้นล่ะ <laughs> ต้มจืดหม้อหนึ่ง จืดอีหลีจ้ะ โขลกพริกไทยกระเทียมลงแค่นั้นแหละ <coughs> ซีอิ๊วขาวอีหยังบ่ใส่ เพราะว่าหลานยายมักซดกินเล่นจ้ะ ผักกาดขาว เห็นบ่ตอนบักพริกก็เป็นหน่วยเด้อยายตำหยาบๆโขลกหยาบๆนัวๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆหน่อยนึง บ้านยายอยู่ใกล้ถนนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ายายติ๋วกินเบิดละอิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็บ๊ายบายจ้า พบกันคลิปหน้านะคะ